สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาทองครั้งที่ หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์หก น ปรับตัวลดลง สองร้อย บาท บาทสู่บริเวณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานวันพุธ ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด เก้า ครั้ง รวมแล้วราคาคงที่ โดยตลอดทั้งวันนี้ราคาทองปรับทั้งหมด สิบห้า ครั้ง รวมแล้วราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ฐานภาษีบาทละ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดหกศูนย์ ทองแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ